สวัสดีค่ะมาพบกับ channel ของ เค้กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ channel ของ Love Cake Love Cake สิคะ นี่นะคะเราก็จะมีสกุชี่ที่ ไม่สโลมาให้นะคะ ตอนนี้เราก็แยกแล้วนะคะ ก็จะมีอะไรนะเดี๋ยวไปกินเลยค่ะอย่างแรกนะคะ นี่นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่ไม่สโลนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่นะคะ อยู่ในแพ็กเกจเนาะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นอะไรนั้น ไม่สโลนะคะ ดูนะ แล้วก็มีสกุชชี่ที่เราทำเองด้วยนะคะ แต่เรายังไม่ได้รีวิวเนาะ มันไม่สโลอะค่ะ แต่ว่ามันอยู่ส่วนที่เราทำเองแล้วก็เลยไม่แยกมานะคะ เพราะว่าถือเป็นสกุชชี่แต่ของเรามันไม่ใช่สกุชชี่เนาะ <laughs> พูดอะไรเยอะแยะกันไป ค่ะ ตอนท้ายคลิปนะคะ เรามีข่าวจะมาบอกนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง channel ของปอยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ไปดูกันเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ ไม่สโลนะคะ เดี๋ยว ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์นะ ด้านหลังก็จะมีตำหนิ โหใครส่งอะไรมา ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นอะไรนะเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นซาลาเปานะคะ ก็ไม่สโลเนาะ <laughs> กินนะคะกินก็เริ่มหายแล้วแหละ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น เฮ้ยลืม stop คลิป ไปดูเลยค่ะ ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นปังแผ่นค่ะ อันนี้ใส่ในแพ็กเกจอื่นนะคะ แท็กนะคะ ค่ะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปจะคือเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย ปังแผ่นอีกอันหนึ่งนะคะ สีเหลืองเหมือนกันนี่นะ สีเหลืองเหมือนกันนะคะ ไม่สโลนะคะ แต่นุ่มๆหอมด้วยนะคะ อันนี้ คือชอบมากๆเลย ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนื้อเรียบเนียนมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใคร ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะคะ